อยู่กับผมช่อง KS Gamer ครับวันนี้หัวข้อจะไม่ตรงกับชื่อช่องครับเพราะว่า KS Gamer ก็คือผมจะมา cast เกม แต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่น Solar System Scope เพราะว่า มีคนขอมาไม่รู้ใคร <laughs> แต่จริงๆก็รู้นั่นแหละแต่ไม่เดี๋ยว ไม่บอกโอเคเราจะไปดู Solar System Scope จากค่าย Unity กันเถอะเอา ทำไม ไม่เป็นไรหรอก อ่านด้านนี้เอาแล้วกัน นี่เพลงที่คุ้นเคยเพราะผมเคยเปิดมาแล้ว แต่เสียตลกที่ เขาเรียกว่าอะไร โลกตอนเริ่มต้นมัน เขาเรียกว่าอะไร หมุนรัวเกินไปหน่อย หมุนรัวแบบ หมุนรัวเขาเรียกว่าอะไร น่าจะเป็นไม่ถึงปีอ่ะ โอเค วันนี้เราก็จะมาส่องพวกดาวต่างๆ อาจจะไม่มีเวลาไม่มากนะ เพราะผมอยาก ก็จะเสร็จแล้วอ้าว ดูไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องดูฉากเปิดตัวให้มากมาย มาดูที่ดาวแรก ดาวฤกษ์ดาวแรก ก็คือดาวดวงแรกที่เราจะมาลู เราจะมาดู ก็คืออยู่ใน1 ล้านกิโลเมตร กิโลเมตรโอ้ย เขาเรียกว่าอะไร สายชาร์จพันเต็มแขนเลย โอเค เรามาจะดู structure นี่ก็เป็น core fusion reaction พูดดีๆหน่อย Heat recon over outward เหรอ Heat in heat อะไรสักอย่าง in อะไรสักอย่าง sodium อะไรสักอย่าง อันต่อไปก็จะเป็น photosphere เหรอ ก็แปลว่าชั้นบรรยากาศนั่นแหละ Convection zone photosphere Convection zone ช่างเถอะ นี่ก็ไปแบบรวดเร็วเลย Quantum layer Kuiper layer เหรอ วิกิพีเดีย โอเค ไม่ต้องวิกิพีเดียอะไรหรอก วันนี้ก็มาแบบสดๆเลยไม่ได้เขียนสคริปต์ด้วยซ้ำโอ้ย เสียงเกมดัง เสียงเพลงดัง ขนาดลดเยอะอะไรอ่ะ รู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ ดัง อยู่ดีเสียงเกมนะ ไม่ใช่คนดัง ครับ อ่ะ ต่อไป Mercury visit Mercury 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 ลี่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  อ่ะ มาดูห้องแกนกลางกันเถอะ Crust ก็คือเปลือกนอก Metal เหรอ ก็คือชั้นดินนั่นแหละ ส่วน core ก็คือ แกนกลาง เหมือนโลกอะ core มดคือเหล็กเหลว ถูกไหมเหล็กที่โดนหลอมให้มันเหลว ก็เรียกว่าเหล็กเหลวนั่นแหละ ถูกปะถูกแล้วมั้ง เออน่าจะถูก งงงกับภาษาอยู่ Crust ก็คือเปลือกนอกทำจากร็อกนั่นแหละอ้าวเฮ้ยขัดจังหวะจริง ส่วนตรงดินก็คือชั้นดินหลังจากชั้นหญ้า ก็จะเป็น โซเดียม อะไรสักอย่างร็อก สักอย่างนี่แหละ นั่นแหละ ก็คือร็อกนั่นแหละ เออนั่นแหละ เออไม่มีอะไรแหละ ไม่มีอะไรแหละนี่มันคืออะไร ตึงตึงตึง ตึง ตึง เออพอแล้วพอแล้ว ตอนแรกก็คือทำลูกบอลโปรโตไกด์ด้วย ก็คือลูกบอลมันลอยได้ ไม่รู้ได้ไง แต่ว่าต้องใช้เจ้านี่ควบคุมไม่อะไร เจ้านี่ แท่งหลอดของเรา เป็นพระเอกของเราเลยถือว่าได้ แท่งหลอดอีกแล้ว ไม่รู้ ไม่อีกแล้วอะ โอเค ต่อไปวีนัส เสียเวลามามากพอแล้ว Suffix กับ orbit orbit suffix orbit เปิดหมอก เอ้ย ปิดหมอก เปิดหมอก ปิดหมอก เปิดหมอกบอบอันนี้คือเห็นจากกล้อง เห็นจากแนวอากาศเหมือนคนเห็นปกติแบบไม่ปิดหมอกแบบไม่ทะลุหมอก ส่วน suffix ก็คืออันที่ทะลุหมอก เปลี่ยนหมอกให้เป็นศูนย์ อันนี้คือไม่รู้ มันไม่รู้จริง โอ้ ไม่มีดาวบริวารด้วยสองอันแรกก็คือ ดาวพุธกับดาวศุกร์ก็คือวีนัสกับเมอร์คิวรี รู้ไหมว่าโลกเดี๋ยวค่อยพูดตอนโลกแล้วกัน อันนี้ก็คือ crust เหมือนเดิมเลยไหมแต่เพิ่มมาอีกหนึ่ง core ก็คือ outer core ก็คือเหมือนประมาณว่า แล้วก็มี inner core ทำไมมันต้องเรียก inner core ด้วยฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทั้งที่มันต้องเรียกอย่างอื่น เออมันก็ไม่มีอย่างอื่นให้เรียกแล้วนี่ เออ ช่างเถอะ อัน inner core ก็คือ is iron and nickel นั่นแหละเหมือนกันทุกอันนั่นแหละ iron เกือบทุกอันแหละที่เป็น iron liquid iron and nickel อันนี้อ่านง่ายกว่าเยอะเลย อันอื่นก็เป็น salt rock กับกอม salty rock silici เหรอ silicial ไม่ใช่ rock multi basalt ด้วย basalted ใช่ไหม ใช่ไหม หวังว่าจะใช่นะ วีนัสมีหนึ่ง Easter egg ก็คือ พอเป็น orbit ใช่ไหมปกติอันนี้ใช่ไหม structure ปุ๊บ มีอันนี้ มีหมอกเข้ามาไม่รู้ทำไม แล้วพอเราดูตรงนี้ โอเค มันเป็นเส้นลายหยักๆสีดำแต่พอเราออกไปอ้าวเส้นลายหยักๆสีดำมันหายไปไหนไม่รู้มันหายไปไหนเหมือนกันไม่ก็ไม่รู้ รู้ไหมว่าดาวศุกร์เป็นดาวที่อาจจะเล็กกว่าดาวโลกนิดหน่อยแต่ว่าก็เท่ากันมีขนาดเรียกว่าเท่ากันในสายตา โอเคต่อไป structure เหมือนบอกไปแล้วฮะ โอเคต่อไปเราก็จะมาดูที่ solar system อีกแล้ว solar system ต่อไปดาวโลกเราจะมาพูดทั้งหมดที่เรา สาธยายวันนี้ โอเค โอเค Planet System Europa ไม่ใช่ เฮ้ยขัดจังหวะจริงๆเลย Structure พอกด Structure ทีไรมัน ทำไมดินเป็นสีเหลืองอะ แล้วทำไมเหมือน เฮ้ยเอาจริงเหรอ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเล่าทีหลังก็เหมือนเดิมเลย Multi Bottle เฮ้ยทำไม Structure มันเหมือนกันเป๊ะเลย มันก็เหมือนกันนั่นแหละเหมือนเป็นพี่น้องกันเลย เฮ้ย พูดจริงนะทำไม Earth กับวีนัสทำไมแกนพวกนี้มันเหมือนกันเป๊ะเลยแม้แต่ลายตรงนี้ มันก็จะเหมือนกันหรือไม่เข้าใจ โอเค ต่อไปเราจะไปดูดิ ไม่มีแล้ว อเมริกันถูกทำลายแน่ Structure ปุ๊บ อเมริกัน พวกยุโรปด้วยเหรอยุโรปก็เกือบถูกทำลายหมด มีออสเตรเลียยังอยู่ไทยแลนด์ยังอยู่โอ้โชคดีมากเลยดีนะเราไม่ได้อยู่ที่ ไม่ได้อยู่ที่พวกแคนาดาอะไรพวกนั้นเราเล่นมันแค่อยู่ในแอปเฉยๆโอ้ย จะบอกให้ว่า โลกห่างจากดวงอาทิตย์แค่ โลกห่างจากดวงอาทิตย์แค่ ประมาณเท่าไหร่ light year นะ ไม่ใช่ ประมาณ1 astronomical unit astronomical unit Structure ไม่มีอะไรแล้ว ต่อไปดาวอังคาร ดาวอังคารมันเขียนอยู่ว่า อะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ลืม เออช่างเถอะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง Planet System Full Body Mod ไม่ต้องไปสนใจว่ามันไม่มีอะไรให้สำรวจ โอเค crust ก็คือเป็นอ้าว ลืม ผิด structure ข้างในไม่ใช่ มีตรงนี้ให้อ่านด้วยแต่จะไม่อ่าน นี่ก็คือ mountain ซึ่งมันก็ต้องอ่านนะ Very active giving rest to many ถ้าอยากอ่านก็อ่านเลยฉันไม่อ่าน อ่านไม่ออกเนี่ย ก็คือ mountain crust ก็คือชั้นเปลือกนอก crust มั้ง อ่านว่างั้นมั้งฉันจะไม่รู้ ก็เป็น iron rich ก็เป็นฝุ่น iron basalt rock ก็คือพื้นผิวนั่นแหละ ส่วนดินข้างใน ก็เป็น โซเดียม solid เหรอ silicate rock อาจจะเป็นว่าเป็นหินแล้วกัน basalt rock ก็คือหินแบบบาซอลต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ iron rich ก็เหมือนเป็นฝุ่นของ ฝุ่นเหล็กทองแดง ฝุ่นเหล็กขึ้นสนิมอะ <laughs> ต่อไปก็liquid iron and nickel แล้วก็ sulfur sulfur เหรอ สุดยอดเลยชื่ออ่าน ใครรู้ว่ามันอ่านว่าอะไรก็เชิญบอกมาได้เลยในคอมเมนต์ ก็น่าจะเปิดให้เข้าคอมเมนต์ได้แล้วนะ structure อ้าว ทำไมมันยังตรง ทำไมตรงนี้มันยังใช้อันเดียวกันกับวีนัสแล้วก็โลกอีกจะไม่เข้าใจเลย อันเดียวกันชัดๆสงสัยเขาไม่รู้ว่าจะเอาอะไรใส่ลงมาดี ต่อไปเราจะไปดูที่ First ต่อไปมา มีเวลาให้ไปส่องซีเรียสไหมอันจริงๆมันไม่มีอะไรให้ดูจูปิเตอร์มาก่อนเลย จูปิเตอร์เรา แป๊บนึงนะ จะบอกอะไรให้ฟังว่า ตอนนี้น้องมาที่ห้องนี้แล้ว ดังนั้นอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ ครับ ก็ขอไปที่ไม่สะดวกด้วย Planet System ไม่เอา Structure มาก่อนเลย Structure คือไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า Structure เออถูก น่าจะถูกนะ ถูกนั่นแหละ Atmosphere อะตอม อะตอม เอาเป็นว่ามันก็คือไฮโดรเจนฮีเลียม ไฮโดรเจนฮีเลียมนี่แหละ เหตุดีมาก ที่ตรงนี้มันไม่ได้เป็นเหมือน อันนั้น รู้ไหมว่าดาวพฤหัส เป็นดาวเคราะห์แก๊ส อันนี้รู้กันอยู่แล้วกับดาวเสาร์อันนี้รู้กันอยู่แล้ว แต่ว่า มีใครรู้หรือเปล่าว่า ถ้าเกิดรู้ก็บอกมาเลยนะ เลยขอตรงคอมเมนต์ ก็คือดาวพฤหัสบดี มี อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ดาวพฤหัสบดี ก็จะลืมบอกไปเกี่ยวกับโลกก็คือโลกเป็นดาวดวงเดียวที่ไม่ได้ ตั้งชื่อโดยเทพเจ้าจูปิเตอร์เมอร์คิวรีเทพเจ้าเหมือนกัน ไม่ได้ตั้งไม่รู้มาจากไหนนะลืมไปหมดแล้ว จูปิเตอร์มีฝนตกเป็นเพชร แต่ว่าหวังอย่าหวังเลยว่าคุณจะรวยถ้าเกิดอยู่เดินอยู่บน ดาวพฤหัสได้ เพราะว่ามันจะละลายก่อนถึงพื้น ถ้าเกิดเก็บมันบนฟ้าได้ก็ว่าไปอีกอย่าง แต่ยังไงเอามาที่โลกมันก็สลายอยู่แล้วอะ จูปิเตอร์ structure ก็จะมี ฮีเลียมไฮโดรเจนนั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฮีเลียมไฮโดรเจนที่ขีด chemical เหรอ อยู่ใน100,000 กิโลเมตร Core ก็จะเป็น salt rock โอ้ อันแรกเกือบอันแรกกันนะที่เป็น rock ก็คือหิน Planet System ดาวที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นแกนีมีนี่แหละ ใช่แกนีมี The Moon of Jupiter ใหญ่ที่สุดในดาวเคราะห์ทั้งหมด ดาวบริวารของดาว ดาวบริวารของดาวพฤหัสก็อันนี้ใหญ่สุดละแกนีมี มีแค่นี้แหละ ไอโอยูโรปา ไอโอคาลิสโตยูโรปาแกนีมีไอโอ ไอโอ เป็นดาวที่เหลืองมาก แล้วก็มีตรงนึงที่ตรงนี้ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อกาแล็กซี่ที่มันเป็นรูปตา น่ากลัวน่ากลัว แกนิมี่ต่อ ไอโอคาลิสโต ต่อไปคาลิสโต ยูโรปา แกนิมี่พาไปดูแล้ว อันนี้ ไม่ใช่เอาบิดถูกแล้ว นี่เหมือนมีดาวอยู่ข้างในดาวเข้าใจไหม ดาวอยู่ข้างในดาว มีดาวอยู่ข้างในดาวเนี่ยเข้าใจ จะเข้าใจกันแล้วนะ มีดาวอยู่ข้างในดาวมีดาวอยู่ข้างในดาวมันก็เหมือนจริงนะแต่ว่าพื้นหลังถ้าเกิดเป็นสีดำจะเหมือนกว่านี้ โอเค เพื่อนของมันไอโอยูโรคาลิสโตยูโรปาแกนิมี่ ยูโรปานี่ ยูโรปาเหมือนมีรอยขีดข่วนเหมือนแพนด้าไปข่วน นอกเรื่องได้ดีจัง เฮ้ยหยุดแกนิมี่ต่อไปอันนี้พาไปดูแล้วไม่ต้องแล้ว เฮ้ยหยุด please ต่อไปดาวเสาร์ถูกไหมเสาร์นั่นแหละ โอเค ดาวที่เราอยากไปดูก็คือ เนี่ยมาดู structure ของดาวเสาร์กัน ข้างในก็จะเป็น เหมือนเดิมเลยข้างบนสุดอะส่วน mountain ก็คือชั้นกลาง เด็ก เหมือนเดิมเลยไฮโดรเจนไฮฮีเลียม เฮ้ยทำไมมันเหมือนกันเป๊ะเลย กันแน่สิเหมือนเป็นดาวเคราะห์แก๊สทั้งคู่ แก๊ส โซฮอล์95เต็มถัง แก๊สโซฮอล์95เต็มถัง นี่ที่เราอยากไปดูก็คือ Titan Explode Titan The Moon of Saturn เป็นดาวบริวารที่เป็นดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ แต่ว่าแกนมี่ใหญ่กว่าแฮะหรือว่าดาวไททันนะก็จะเป็นไททันมั้ง ช่างเถอะ ส่วนยูเรนัสมีไททาเนียส่วนเนปจูนมีไท ทัน <laughs> แค่นี้แหละ มาดูกัน ยูเรนัส มาถึงยูเรนัสแล้วเย้ เดี๋ยวค่อยพาออกไปนอกกาแล็กซี่ ยูเรนัสก็จะเป็นนี่พามาดู structure ก่อนเลย เรื่องแรงโน้มถ่วงไม่ต้องหรอกนะเพราะว่าสมเราไม่ได้ เรายาก atmosphere เป็นแก๊สของไฮโดรเจนแอนฮีเลียมเหมือนเดิมแต่ชั้นกลางเป็น ice water water ice ก็เป็นน้ำแข็งกับน้ำมันแหละ ส่วน core ก็เป็น iron nickel rock ใช่เหรอ มันใช่ร็อกเหรอ เพราะว่ามันเป็นสีอันนั้น เหมือนกับน้ำแข็งมากกว่า มันเนาะว่าไหม เห็นตรงเนี้ยตรงกลางกงกลางเลย ตรงกลาง กลางสุดๆ โอเค เออโอเค เรามาดู ไททาเนียกัน ไททาเนีย ดู ไททาเนีย ไม่ใช่ดาวเนปจูนนะ อันนี้ของเหมือนดาวไททันของดาวเนปจูนที่มันมีภูเขาไฟ เดี๋ยวค่อยที่มีภูเขาไฟเยือกแข็ง เดี๋ยวค่อยไปเล่าทีหลัง ไททันมีแค่นี้แหละ ถ้าเกิดเป็นเข้ามาในนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ แอปอย่าลืมนะว่าชื่อ อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ชื่ออะไรนะ แป๊บนะ ไม่เป็นไรหรอกThe Moon of Uranus แค่นั้นแหละ ต่อไป เราจะไปดูเนปจูน เนปจูน เขาบอกทำนายไว้ว่าสักวันหนึ่งเนปจูนอาจกับพลูโตอาจจะมาชนกันในรอบหนึ่ง เพราะวงโคจรของพลูโตแล้วก็เนปจูนชนกัน ไม่รู้ทำไมนะ structure ข้างใน เหมือนกันเป๊ะ เหมือนกันจริงๆ ไม่ต้องสาธยายมาก ดีนะ ที่เขาดู ไม่ต้องสาธยายอะไรมาก แต่ว่าลืมบอกไปว่ายูเรนัสเป็นดาวที่เย็นที่สุด หนาวที่สุดนั่นแหละ หนาวที่สุดในจักรวาลในระบบสุริยะ อันนี้ก็ดาวเนปจูน ก็เป็น metal water enemy water and ice นั่นแหละ แล้วสองคำนั้นจะอ่านไม่ได้ เพราะว่าไม่เคยเรียน ช่างเถอะ salty nickel rock nickel มันไม่เหมือนร็อกเลย ว่าไหม มันดูเงาวับ นี่ มีแสงเงาด้วย นี่ดูสิ มีแสงเงาด้วย แต่หินอะไรมันจะเนียนขนาดที่สัตว์มี แสงสะท้อนเนี่ยสิอยากรู้ iron nickel ถ้าเกิดเป็นนิกเกิลก็ว่าไปอีกอย่าง แต่ถ้าเกิดมันเป็นร็อกก็คงไม่ว่าแล้ว ถือว่า สุดยอดของดาวเนปจูน แล้วก็กราฟิกด้วย กราฟิกทำได้สมจริงมากๆเลย โดยเฉพาะโลกกับดาวศุกร์อะที่มันเป็นฝาแฝดกัน คนเขียนโปรแกรมนี่ก็ ดีเกิน โอเค ต่อไปเราจะไปดูกันที่ดาวไทรทรอนทำไม ก็จะเหมือนเห็นดาวบริวารของเนปจูนแค่สองอันเอง นี่ไม่รู้อะไร นี่ไทรทรอน รู้ไหมว่าไทรทรอนเป็นดาวบริวารของเนปจูนใช่ไหม คุณรู้อยู่แล้วเพราะมันมีคำว่า Moon of Neptune อยู่ตรงนี้ นี่ มันก็คือดาวบริวารนั่นแหละ แต่มีสีแดงไม่ได้ไงไม่รู้ อันนี้ไม่รู้จริง โอ้ยเจ็บ ก็คือ เขาบอกว่า น่าจะดาวดวงนี้แหละ ที่เขาบอกว่า ก็น่าจะไม่ใช่หรือว่าใช่แหละ แต่เขาบอกว่าดาวบริวารของเนปจูนดาวอะไรสักดาวหนึ่งรู้สึกจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเป็นดาวบริวารของเนปจูนนี่แหละ มีภูเขาไฟภูเขาไฟนึกถึงลาวา แต่ภูเขาไฟนั้นที่ตั้งอยู่บนดาวบริวารของเนปจูนดันไม่ได้พ่นออกมาเป็นลาวาแต่พ่นออกมาเป็นน้ำแข็งแทน ดังนั้นผมก็ขอเรียกว่าภูเขาไฟลาวาน้ำแข็งไม่เอาดีกว่าภูเขาไฟน้ำแข็งอันนี้โอเคกว่า แต่ว่าภูเขาไฟน้ำแข็งก็เหมือนภูเขาไฟที่ ตกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง นั้นเป็นภูเขาน้ำแข็ง วัตถุ ภูเขา ตั้งชื่อไม่ได้แล้วล่ะ มันไม่สมเหตุสมผล <laughs> ยอด ส่วนดาวอีกดาวหนึ่งผมไม่เคยไปไทรทรอน มันแค่เศษก้อนหิน มันก็แค่เศษก้อนหิน มันอยู่ในระยะหนึ่ง มันใหญ่กว่า100 กิโลเมตรก็ยังดีอ่ะ เฮ้ย เล็กกว่า 1,000 กิโลเมตร โอ้ ก็ เล็กกว่าประเทศไทยสิ เล็กกว่าประเทศไทยสิ ประเทศไทยตั้งหลายกิโลเมตร ขนาดตั้งแต่101ไปขอนแก่นยัง500ปะ น่าจะ500ถึง600กิโลเมตรเลยอ่ะ ต่อไปเราจะพาไปดูพลูโตกันวงโคจรของพลูโตมันปิดเบียนมาก ปิดเพี้ยนนี่แหละ นี่มันมีตรงนึงที่มันข้ามกัน มันชนกัน มีปะ ทำไมเธอมองไม่เห็นอะ เออช่างเถอะ แต่ วงโคจรของพลูโตมันผิดเพี้ยนจริงๆเลย น่าจะต้องมีตรงไหนตรงนึงที่ เข้าไปดูกัน เฮ้ยมันมองเห็น structure ได้ด้วย โอ้โหสุดยอด แล้วผมจะพาไปดูดาวรูปไข่พอพาไปดู พลูโตเสร็จ แล้วเรียกว่าของพลูโตมีด้วยนะ แต่ว่าหายไปไหนไม่รู้ เฮ้ยดาวบริวารของพลูโตล่ะ มันไม่มีดาวบริวารแฮะ มา structure ข้างใน อะไรซูมเข้าไป structure ทำไมกดไม่ได้ อ๋อ นี่ไงได้แล้ว เย้ เพิ่งเคยเห็น ทำไมพื้นผิวมันเป็นสีนี้ แต่ทำไมแกนในมันเป็นสีนี้ Water Ice มันเย็นมากเลย Nitrogen Ice สุดยอดเลย Dissolve Rock Rock ทุกอันเลย Pluto Structure Metal Crust แล้วก็คอ คอไม่ใช่คอ คอนี่นะ คอที่มันยืดยาวๆเหมือนยีราฟ คอยีราฟอะแหละ ไม่ใช่คอนะ เป็นคอ คอเขาเรียกว่าอะไร แกนกลาง <laughs> คนเล่นมุก มาดูกัน น่าไม่ใช่ อันนี้ เมื่อกี้นี่ไม่เกี่ยวนะ นี่ ไอ อีริสกับซี อีริสกับซีริส ดีมาก ดาวเคราะห์แคระที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะของเรา ดาวเคราะห์แคระมันไม่อยู่ในระบบสุริยะเดียว แต่เราจะมาดูดาวลูกไข่อันนี้กันเอง ดาวลูกไข่ ไข่จริงๆเลย ไม่รู้ทำไมมันต้องเป็นดาวแบบนี้นะ เหมือนลูกไข่เลย แต่ทำไมตรงนี้มันแบนแปลกๆว่า ตกใจ ทำไมตรงนี้มันแบนแปลกๆ ไม่เป็นไรหรอก โอเค เราไปดูที่ดาวอันอื่น ฮาเมรู้สึกก็ลืมชื่อไปหมดแล้วนะ โอ้ย โอเค มาเกดูสิ มันดู structure ไม่ได้ด้วย อีริส ดู structure ไม่ได้ ดิส เป็นอย่างนี้นี่เอง ส่วนซีริสก็ดู structure ไม่ได้ ไม่ต้องพาไปหรอก ไม่ถูกละ โอเค เราไปดูที่สุดยอดของอภิมหาไลท์เยียกันเถอะ ดวงอาทิตย์ นี่ เอา 10,000 1,100 ประมาณ 100 astronomia หยุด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  ดาวระบบสุริยะของเรามีขนาดใหญ่ประมาณ 100 astronomical unit สังเกตได้จากตรงนี้ เอาไม่ใช่ ทำไม ตรงนี้นั่นเอง 100 astronomical unit ตอนแรกก็นึกว่า asteroid unit ก็คือดาวหาง unit ดาวหางทะเลไม่พาไปดูหรอก ไม่รู้จะพาไปทำไม เพราะกูก็ไม่ได้สำรวจมานาน จากก่อนจากลาเราจะพามาดูอันนี้ จำได้ว่ามันมี Proxima นี่ก็เป็น คือจำได้มันอยู่ Proxima มันอยู่ใกล้ๆกับดาวอะไรทุกอย่าง มันอยู่ใกล้ๆกับนี่มันอยู่ใกล้ๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ จำได้ว่าอยู่อีกวันนึง ไม่ช่างเถอะไม่ต้องพาไปดู Proxima อะไรนั่นหรอกเพราะหายาก ขนาดกระซิบหาไม่เจอเลย โอ๊ย มือถือล้ม โอเค ขนาดซื้อยังหาไม่เจอเดี๋ยว Proxima นี่มันหายาก งั้นวันนี้ผมก็จะขอจากลากันไปก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้มีคนร้องไห้เป็นที่เรียบร้อยนะครับดูเสียงรบกวนตอนนี้มันก็29 นาทีแล้ว วันนี้สำหรับวันนี้ก็ เพียงพอเท่านี้วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าที่ผมจะทำเป็น Minecraft ในวันนี้วันพุธที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็จะเปิดคอมค้างคืนเลย โอเคไว้ครับ